สวัสดีค่ะ วันนี้มากับสลนะคะผ้ายางมาจากหมกไก่ <laughs> มาซื้ออะไรเนี่ย ร้านเค้กนะคะล้างมือก่อน
จ้าไม่ถูกค่ะ
เค้กเยอะแยะเลย
อันไหมอันนั้นไหมนี่ไหมมันเทิง
นี่ไหมหรือว่านี้
เนาะมันเทิงอะไร
โอเค อันนี้สี่ร้อย อันนี้สอง เอาไหน
นี่
สองห้า
นี่ก่อนใหญ่บ่นี่ไหมแบบนี้ไหม
หมดค่ะ
หมด
เอาอันนั้นล่ะ
เอานั่นเหรอ
เขียน
ชื่ออะไรคะ
ได้แล้ว
ชะมด แม่มด
แม่มด สุขสันต์วันเกิดแม่มด
พอดีเลยเนาะ
เค้กมะพร้าว
มะพร้าวเนาะ
แม่นบ่ใช่
นึกจะเซลเค้กเล็กหน่อยวะ
อุ้ย น่ารักมากเลยเนาะตาหักออก เค้ก
โอนนะคะ
โอน
มีเทียนมา
สแกน
เทียนไหมจ๊ะเทียน
เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
บ่ต้องเอาดอกปะ
อันนี้มันเป่าไม่ดับ โอ้อันนี้เป่าไม่ดับ
พูดแต่ว่าเทียน
อันนี้เทียนธรรมดา
เอา เทียนไหวพระยี่เฮือนกันเลยนะ
เทียนบาปน้อง
สองร้อย
เอาเทียนไหว้พระ
แบบนี้เหรอมันดับไม่ดับเอาต้นนี้เหรอต้นนี้เหรอที่แกงนะ
โควิด
สองร้อยสองร้อยแปดสิบบาท
จ่ายสด จ่ายไหม
โอนเอา
เราจ่ายเอง อ่ะ
บอเธอหาซื้อแนวอื่นไป
เอา
พี่กันไปซื้อฉันซื้อเค้ก
โอเค ซื้ออะไร
สแกนมา
ได้เค้กแล้ว
สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
ทุเรียน
ค่ะ
เข้าไหม
เดี๋ยวขอดูหน้า
ง่ายๆจ้ะ
เสร็จ
เพราะว่า
แม่มด
บ่ได้เน้นสวยงามเน้นกินแซ่บ
เน้นกิน
อืม
สาขากินอยู่แล้วนะ
เค้กส้มก็เป็นตาแซ่บอยู่นะ
อืม
แต่เราไม่ชอบตุ๊กตา
คุกกี้ ไปไหนต่อ
โอ้แต่ว่าบ่บอกว่าสิกินมื้อนี้เว้ยเราสิไปเราจะได้แวะซื้อร้านตรงตรง
เออ มาจากปราสาทพอดี
เออ ก็นั่นไง ก็บ่บอกว่าจะกิน
กำลังรู้ใช่ไหม
ก็บ่บอกว่าสิกินมื้อนี้สิไปซื้อร้านตรงตรงมา
อืม
แต่เรามาจากสุรินทร์แม่นบ่
จะได้กินเค้กอร่อยอร่อยเหมือนของของตะดม
เสียดายเค้ก อืม วาสนาพวกนั้นแหละวาสนาลิ้นสู้บ่ฮอดของแพง
ได้ซ้ำนี่ละ ไปต่อ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เค้กก็ได้มาถึงแม่มดแล้วเนาะ
คือไปกูเสื้อไผ่นี่เนาะถ้าได้ตั้งนะให้เบิ่งอยู่
เออ ทำไมเธอไม่เซอร์ไพรส์หน่อย
บ่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกมันบ่ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ยมันเห็นเอาไปเก็บเอาไป
<laughs> เอาไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บในตู้เย็น
ไม่แบบว่าเขาขี่รถมาเราจะคล้องก็ปิดไฟไว้สิแหม
โอ้ยขนาดว่าปีกันยังสิตำรถเจ้าของ
เฒ่าแล้วอันบ่ต้องเซอร์ไพรส์ดอก
อื้อหือเถ่าแล้ว
มันบ่ตื่นเต้น
จักปีเหรอบู
สร้างหัวมันโหลด
นี่
ไปโหลดแถมเข่าในครูนะมาไปเลย
มันเก่งบักแห้งเลยมัน
เนี่ยไม่เปิดเขินติเนาะเขินสาว
เผยปลายข้างด้วยนี่จ้ะ
เออ ตาดมนี่มื้อนี้เจ้าพ่อตาอีหยังมื้อนี้
มื้อนี้พอแล้วความทุกข์ของชาวบ้านครับมื้อนี้
<laughs> บอกแต่ความสุขของชาวบ้าน
ทางเดียวกับตากับ จ๊จ๋านะครับแบ่งมุ่นแบ่งมั่งรถพ่วงให้ผู้ใดเอา เอาไปเลยมันบอก
เอาอันนี้จะเอาแม่ไอ้ซันจะเอาลูกคนละครึ่ง
หืม
อ๋อแม่นติ เออ
ให้เขารถมาทำ
วายมาแบบใดก็ไปแบบนั้นแหล้วเนาะ
อืมเอาไปที่ละพ่วง
โอ้ยลืมไป
เดี๋ยวคนม่วน
มาเป่าสิ
มันเป็นหยังวะ
แม่มด <laughs> ซื้อเทียนมาแบบเป่าไม่ดับอีก
โอ้ยบริษัทแตกง่ายดอกกูอยากแล้วน้ำปักไฟหรอก
กินมานั่นเต่า
อุ้ยเอาลงแล้ว
สได้กินบ่มื้อนี้
เดี๋ยว
เอาลงตอน
ทำไหม
สาวๆก็มานะคะ Happy birthday อีแกโอ้ยไม่ใช่
อะไรคืออะไร
จะเอาแก้วมาบ่นี่
อะไรนี่วะเนาะ
อะไร
Happy birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ได้ผัวหล่อๆ
ไปแล้วครัวใหม่
ขอให้ได้ผัวหล่อๆ
เอาก็หมด
รวยๆ นะคะ
ไม่เอาใหม่จะเอาตื่มได้ไหม
อ๋อเอาตื่มบ่ปา
นี่เอาตื่น
ดเป็นตะย่านแท้
มึงเลยมึงเหิงบอ
จะเอาลงไหม
เขาขอเพิ่ม
หึงบ่บ่ปากเลย
กูวิน
เรื่องกับแม่ดูแค่กินครับ
เอาเต็มแล้วแม่
มันแค่ก็ได้เจ็ดสี่ห้า
ฮะ
เอา
เอาไปใส่ส่งพี่ไปบ่
เออ
เจ๊ต้องคิดเลยวะ
อ่ะ
อันนี้
กินอิ่มแล้ว
เก็บกันจะไปเก็บ
ไป
ถ่ายเลย
นี่ก็มากับ
เป่าเค้ก
ไหนคนไหนที่อ่ำคนไหนที่อ่ำ
อ้ำคนนี้
อ่ำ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 
คนไทยซื้ออำ
ปอคนนั้น
อ่ำอ่ำ
อันนี้
คุณแม่อวยพร
เป่าเค้กน้องแคทก่อนนะคะ
เราจะบอกว่ากับสาวเสื้อสีชมพูกับคนนั้นนะคะ
น้องอ่ำบ่คนนั้นชื่อหยังก็
แม่นแล้ว สือปอค่ะ
คนนั้นมีผู้เบาแล้วหูอยู่
คนนั้น
โอ้ยน้องคอยโสดเบิ้ลหันละ
บ่โสดจักคนบ่เชียร์
อีหล่ะมีก็จะยอมรับเด้อ
บ่โสดแต่อีหล่าแมันมอ
เขาดันอย่างเดียวเลย
โอ้ยใช้เราเจะของวันเกิดข่อย มาเมีย
พูดเดี๋ยวพอมันเกิด
เอาลองเพลงทำไมลองเพลงไอ้โมแม่
Happy birthday to you
เสื้อไผ่ยางแห้งเลยตอนนี้
เอา ลองเพลงไอ้โมทำไม
เอามาเมีย
น้องมดบ่สนใจครับเสื้อไผ่ยาง
ซึ้งเหรอ
โอ้ยเนาะไปนั่งไห้ละบ่
แห้ง
บัสารเลวสารเลว
โอ้ ยอืมอืม
เอ้ย
อืมอืม
มา
เฮ้
เด้อลา
รับตาแน่สิกู
แม่สิว่าหอยพ่อ
เอาเร็วๆไหม
เอามาเมีย
เอามาเป่าเค้กแม่
เทียนสีดับนี่เมีย
สลับเจ้าของวันเกิดนะ
พูดไม่ละมาลากคุย
อีแม่บอส
แม่มด เอาลองเพลงไอ้โมแม่
Happy birthday to you เทียน
เอาไฟดับแล้ว
เอาไฟเทียนดับเหรอ
คอยสีดับ
ดวงบ่ดี
Happy Happy birthday
Birthday
อะไรมันมัน เต้น
happy happy birth
เต้นก่อนเอาเปิดเพลงแม่
เต้นก่อน บลัมบัมบัมบัม
เอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงแม่
TikTok แม่เป็นจังได
เอาเต้นใน TikTok
บ่เปิดดอกมันติดลิขสิทธิ์
Happy birthday
เด
อะไรกันเนี่ย
โอ้ย
ขี้
คณะเดียวกันหรือเปล่า
เอาเร็ว เอาบัมบัมบัมก่อน
Day to you Happy birthday to you
เต้น น้ำเต้นน้ำเจ้าของมันเกิดเต้นน้ำ
Happy birthday เอาลองค่ะแม่
เอาเจ้าของมันเกิดเต้นน้ำ
Happy birthday ดูดู
เอาที่หัวลงไปหน่อยนึงแหละ
ตะดมยัง
ดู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 
ล่มล่มล่มรถล่มรถ
อืมน้ำหลุด
อืมขออยู่หมองนี้นะ
โอ้ยบังกล้อง
ดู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 น้องมดว่าทำไงนะครับ
อาทิมมาอยู่เนี่ยไม่ได้ทายหนูเด้ไม่ทายไปทั้งหมด
ทายน้องอ้ำครับทายน้องอ้ำ
เออ
เอาท้าย
เฮ้
Happy
เอ้ย
ย Happy
บัมบะเต้นเต้นเพลงไอ้บัมบัมบัมก่อนเร็วๆ
เอาละเป่าเป่าหิวแล้ว
ระยะหนึ่งบ่
เอาเร็วๆนะสิซิมเค้กไม่อยากเหรอ
เอามาลาบัมบัมบัม
เอาก็เอา
เอา
บัม
เอลหนึ่งบ่เอาเอลหนึ่ง
ว้าว
เอา
บอล
งั้นไม่ให้เป่า
เอลเป่าก็ได้
อ่าเปล่าเปล่าเปล่า
เอาเร็วๆ
เอาไอ้ยังมาให้ในรอบไหม
เอาไว้พอดกันอันอธิษฐาน
มื้อนี้บ่แม่นวันเกิดครับ แต่ว่าวันอยากเกิดต้องได้กินก่อนครับต้องกินล่วงหน้าก่อน
<laughs> มันอยากเกิด อยากเกิดก่อน มันเกิดล่วงหน้าน้องมดนะคะ โอ้ยเป่าเค้กยังไงให้
ขอให้ได้ผัวเพิ่ม
คอยได้เพิ่มผัวหลาย ๆ เด้อ
อ๋อตอนนี้มันมันจะเป็นนิ่ม
สาธุ
จะได้ผัวขี้โผล่ซี่
ไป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 ปาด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 
มาเรียบร้อย
เออว่าทำไมมันนิ่มวะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแซ่บทรงซิ่งแล้วก็ยูทูบสาวแซ่บทรงซิ่งนะคะ
พวกเขาบอกดีๆเลยยังบอกรั่วๆเนี่ย
ไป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 
อ่ะ
เป็น
น้องมด
หิวเค้กแล้วอ่ะ
ทายเราเลย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ ค่ะ คิดสิ่งใดขอให้ได้ <laughs> อุ้ยบอกว่าถึงแล้ว
อะไร อวยพรยังไงก็อวยพรไม่ถูก
สมปรารถนาก็มาช่วยกันเก็บด้วยนะจ๊ะ
ลิ้นพันลิ้นพัน
ขอให้ได้ผัวใหม่ค่ะ
ขอให้ได้ผัว ขอให้ได้ผัวเพิ่ม
ก่อนจะผัวหาผัวมาเก็บถ้วยเก็บจานล้างจานช่วยกันก่อนนะคะ
เออ โอเคค่ะบ๊ายบายอันนี้
ขอให้ได้ผัวจะซื้อเหล็กทุบวันนี้
ล่วงหน้าวันเกิดน้องมดนะคะ
อย่าบ้าเหล็ก
<laughs> โอ้ว้า
ให้ซื้อเล็ก
อ้า
ดีแล้วว่า
สวงมา หมดยัง
โอ้สลอ
เอาพอเถิด
เราขาวไหม
เราอะไรหรอก
สุดยอด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นาเบียร์แล้วนาเบียร์